สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะอุก็พามาเดินตลาดต้นไม้นะคะเป็นตลาดกล้วยไม้แล้วก็มีไม้ใบด้วยนะคะชื่อว่า Air Orchid Supermarket นะคะอยู่แถบนครปฐมนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าที่ตลาดเนี้ยมีต้นไม้อะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็มีรถเข็นให้เราด้วยนะคะเราก็เอาไซส์นี้ก็พอค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปช็อปกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นโซนกล้วยไม้นะคะ นะซื้อ สิบกระเช้าแถมหนึ่งนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ค่อนข้างสดชื่นเลยค่ะ นี่นะคะต้นนี้ก็น่ารักมากๆ กล้วยไม้เยอะมากต้นละยี่สิบห้าบาทเองค่ะ กล้วยไม้ออนซิเดียม โอ้ยต้นนี้น่ารักจัง แคทลียานะคะ ต้นละหกสิบห้าบาท มีแตงโมด้วยนะคะราคายังสูงอยู่นะหนึ่งร้อยบาท ดอก กระถางละห้าสิบบาทค่ะ โอ้ยนี่ก็น่ารัก แมมขนนกเหลือง อันเบิ่มเริ่มเลยหกสิบบาทเองค่ะ แล้วก็ยังมีเป็นพวกพลูต่างๆนะคะ อันนี้เป็น พรมญี่ปุ่นนะ ต้นนี้จะเลี้ยงยากนิดหนึ่ง ปิกัสโซนะคะ เจ็ดสิบบาท อ่า พลูงาช้าง พลูบราซิลนะคะ อันนี้ อ่า มีพลูแอปเปิลด้วย น่ารักเชียว อ่า เงินไหลมา ตอนนี้ราคาก็ลงหมดแล้วนะคะ ไหมด่าง อันนี้เหลือต้นละห้าสิบบาทเองค่ะ มอนสเตอร่าอะคูมิต้าเหลือต้นละสามสิบห้าบาทเอง เดี๋ยวต้นเขาจะสวยนะคะ ใบเขาจะแบบ เงาเงา น่ารักเชียว เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเงินไหลมาด่างชมพู นี่ก็เป็นพวกสกินดับซาผูใบใหญ่มาก เดี๋ยวต้นละห้าสิบบาทเองค่ะ แถบนี้นะคะก็จะเป็นพวก อัญมณีแดง พวกต้นไม้สีสีต่างๆนะคะ แสงเงินแสงทอง อัญมณีขาว ไม่แพงเลยค่ะ ต้นละห้าสิบบาท รวยร้อยล้าน เป็นพวกกลุ่มไม้มงคลนะคะ ห้าสิบบาท โอ้ อันนี้น่าสนใจค่ะ ของกวางกำลัง หาอยู่เลย สวยนะคะ อืม ต้นละร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นเขากวางแอฟริกัน เป็นอันนี้เป็นพวกไม้ใบนะคะ ชื่อต้นอะไรนะ จำไม่ได้ สวยดีค่ะ อันนี้ กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่น่าจะเป็นหนวดปลาดุกด่าง หนวดปลาหมึกมั้ง หนวดปลาหมึกจำชื่อไม่ได้ อ่า อ่า เจ็ดสิบบาท สามต้นสองร้อย นะ สวยเอาไปแต่งสวนก็สวยเลยค่ะ มีไม้พยุงด้วยนะคะ ต้นละหกสิบบาท พยุง ใบเขาน่ารักนะ ใบเขาจะกลมๆ
จะโดนสักต้นไหมเนี่ย
ตรงโซนนี้นะคะ ยางอินเดียจะขยับไซส์มานิดหนึ่ง ต้นประมาณนี้ ร้อย ห้าสิบ กว่าเซนเนาะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตรงนี้นะไทรใบสักนะคะ นี่ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาท สูงสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนได้ นะคะ สวยเลยค่ะ มีต้นสูงๆด้วยนะ เผื่อใครอยากได้ นี่ค่ะ นี่สูงเลยหัวเลย ไปดูราคาสิ ต้นละหนึ่งห้าร้อยบาทนะคะ อืม น่ารักดีนะคะ ก็จะมีหลายรูปทรงเลย มีเป็นแบบว่าเป็นบ้าน ด้วย น่า น่ารักจังเลย มีแบบกระถางจิ๋วกระถางแคคตัสด้วยนะคะ ใบละสิบบาท น่ารักดี นี่นะคะ ก็เข้ามาในโซนที่ขายพวกอุปกรณ์จัดสวนเนาะ จะมีกระถางพวกเซรามิก แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ทำสวนเล็กๆน้อยๆนะคะ ห้าสิบบาท จะมีขาตั้งด้วยนะคะ ขาตั้ง สวยดีนะ อันนี้นะคะก็เป็นตัววัดความชื้นในดินนะคะ Made in Japan นะคะ ก็คือปักลงไปแล้วก็คือถ้าน้ำยังพออยู่เนี่ยมันจะขึ้นสีฟ้าตรงนี้ แต่ถ้าน้ำแห้งแล้วเนี่ย ก็คือว่าจะไม่เห็นสีฟ้าเหมือนอันเนี้ยค่ะ น้ำแห้งแล้วนะคะ ก็มีหลายขนาดเลย จะมีเป็นพวกเซรามิกต่างๆ มีคอเซ็ตด้วย ชั้นนะคะ ชั้น วางของพับได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีกระถางขายนะคะ มีทั้งเป็นกระถางพลาสติกด้วย เราเราลองดูสักหนึ่งกระถางนะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไซส์นี้ กระถางเบลล่านะคะ ห้า ห้านิ้ว ห้าร้อยห้าสิบบาท อ่า เป็นพลาสติกหมดเลยตรงนี้ แล้วก็มีพวกวัสดุปลูกด้วยนะคะ เปลือกไม้ห้าสิบบาท เป็นพวกเปลือกสนมั้งคะ เปลือกสนห้าสิบบาท มีมูลไส้เดือนเป็นกระสอบเลย นี่ค่ะ ก็เป็นตัวอย่างวัสดุปลูกต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นเปลือกสน แล้วก็จะมีพีทมอส ดินปลูกแคคตัสนะคะ แล้วก็วัสดุปลูกที่เหมาะสำหรับไม้ฟอกอากาศ โอ้มีเปลือกสนฝรั่งเศสด้วย แล้วก็มีพวกหินน่ารักน่ารักสำหรับแต่งสวนนะคะ เสาหลัก ออกมาที่นี่นี่ได้ของค่อนข้างเยอะเลยนะ อ่า ตรงนี้มีโซนของคาเฟ่ด้วยนะคะ The Class Cafe นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในคาเฟ่กันค่ะ มีขนมด้วย หลังจากดูต้นไม้เสร็จนะคะ เราก็มาแวะทานน้ำให้สดชื่นได้นะคะ แล้วก็มีขนมด้วยสั่งเป็นวาฟเฟิล มาแล้วก็เป็นไอศครีมเสาวรส นะคะ จะได้สดชื่นสดชื่น ก็เดี๋ยวเรา ทานขนมกันค่ะ ค่ะ ก็กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดถุงช้อปปิ้งค่ะว่าเราช็อปอะไรมาบ้างนะคะ มาดูต้นแรกกันนะคะ ต้นนี้นะคะก็คือเป็น เขากวางแอฟริกันนะคะ ซื้อมาต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะคะ ปกติไม่เคยเลี้ยงต้นเขากวางเลย เดี๋ยวจะลองเลี้ยงดูนะคะว่าจะเป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆมีอะไรแนะนำสำหรับการเลี้ยงต้นนี้ก็บอกมาได้นะคะ เอาละ เดี๋ยวดูต้นต่อไปค่ะ ได้มาทั้งหมดห้าต้นนะคะ ต้นนี้นะคะ ได้กล้วยไม้มาต้นหนึ่งค่ะ นี่เขาห่อให้ดีมากๆเลย ต้นนี้นะคะเป็น กล้วยไม้นะคะ นี่ดูดอก น่ารักมากๆเลยนะคะ ชื่อ แคทเธอรียานะคะ ต้นละหกสิบห้าบาทเอง ต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้มีอยู่แล้ว แต่ก็อยากได้อีกนะคะ ต้นนี้นะคะ มอนสเตอร่า อาคูมิต้านะคะ ก็เป็น ประเภทมอนสเตอร่านะคะ ก็เขาก็จะเลื้อยๆอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะมาตัดปักชำได้นะคะ อันนี้เราเลือกอันเลื้อยยาวเลย เดี๋ยวเราจะได้ปักชำได้อีกกระถางหนึ่งเลยค่ะ ต้นนี้ สามสิบห้าบาทค่ะ น่าจะชอบใบของเขา ใบเขาจะแบบ เหมือนเป็นกำมะหยี่เงาๆนะคะ ต้นนี้ก็คือ ปิกัสโซนะคะ เป็นพรมญี่ปุ่น เราเคยเลี้ยงไปแล้วแหละรอบนึง แต่ก็ไม่รอดนะคะ เดี๋ยวจะลองเลี้ยงใหม่ดู นะคะ ใบเขาแบบค่อนข้างหวานน่ารักมากๆเลย เป็นแบบสีเขียวอ่อน เขียวเข้ม แล้วก็ตัดกับชมพูนะคะ ต้นนี้ซื้อมา ราคาประมาณ เจ็ดสิบหรือแปดสิบบาทจำไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อน ดูบิน ปิกัสโซกระถางสามนิ้วนะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะ น่ารักมากๆ โอเค แล้วก็ต้นสุดท้าย ต้นสุดท้ายนะคะ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้คือต้นช้องนางนะคะ อยากเลี้ยงไว้ดอกบาน นี่ค่ะ ต้นช้องนาง กระถางใหญ่อยู่นะ นะคะ ดอกเขาจะเป็นสีม่วงๆ น่ารักเลยแหละ ม่วงอ่อน เคยเห็นแบบมีม่วงเข้มม่วงอ่อนนะคะ อันนี้แบบม่วงอ่อนมา จะปลูกไม้ดอกบาน ถ้าเพื่อนๆเนี่ย เอ่อ อยากไปเที่ยวตรงนั้นก็ น่าสนใจมากๆนะคะ ออคิดซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อยู่แถบทางบางเลนนครปฐมนะคะ มีต้นไม้ให้เลือกเยอะมากเลย แล้วก็ยังมีคาเฟ่ด้วย เป็นคาเฟ่ที่น่ารักมากๆนะคะ ก็เอ่อเลือกซื้อต้นไม้เหนื่อยๆก็ไปทาน ขนมทานอาหารในคาเฟ่ ขนมเขาก็อร่อยนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็มาแนะนำที่ช็อปต้นไม้เท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย